6:18 นาทีมาติดตามขันข่าวเช้าตรู่เสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะวันนี้ 11 มกราคมวันเด็กแห่งชาติแต่ว่าอย่างที่บอกคือจริงๆแล้วหลายโรงเรียนหลายหน่วยงานก็จัดกิจกรรมวันเด็กไปแล้วเมื่อวานนี้รถติดเป็นพิเศษ
จริง
ให้ไปดูบรรยากาศในบางพื้นที่กันไหมคะเริ่มกันที่พื้นที่กรุงเทพมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมกว่า
ค่ะ
800 คนเลยนะและในงานก็มีการแจกขนมของขวัญแล้วก็ของรางวัลมากมายดูสีหน้าค่าตาของเด็กๆแต่ละคนสิคะกลับบ้านแบบ happy หมดแหละ
นะกิจกรรมเยอะจริง
นะ เราก็อยากจะย้อนนึกถึงว่าวัยที่เราเป็นเด็ก <laughs> นาน
จำไม่ได้ <laughs> นานจัด
นานไปนานไป
อะไร
อ๋อม่วงแค มีหลายประเทศเลยอินเตอร์มากเลยม่วงแคเนี่ย
ม่วงแคนี่มาแล้วอินเตอร์จริง
Good morning
จริงอินเตอร์จริง
พูดไทยได้ไหม
สลามอะลัยกุมเกตโตเลจาสิตัมกาสเต
อ๋อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาชิตาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ
อ๋อ
หนูมาจากมาเลค่ะ
อ่าพูดไทยเก่งนะเนี่ย
नमस्ते मेरो नाम पूजा म क्लास 3मा छु। สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปูจาค่ะ
สวัสดีจ้า
หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ หนูมาจากเนปาลค่ะ
โอ้ดีจ้า สวัสดีจ้า
Good morning, my name is Aisha Conte.
Good morning
I am grade 3. I am from Guinea. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอชาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ
มาจากไหนนะจ๊ะ
มาจากกินีค่ะ
โอ้ยินดีเลยครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายธิดาค่ะ ผมประถมศึกษาปีที่3ค่ะ ผมมาจากเมียนมาค่ะ
โอ้ยินดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะดีจ้ะ
1 2 3โรงเรียนวัดม่วงแค มีความหลากหลายของเชื้อชาติ ศาสนา และเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ
อ่าเก่งมาก ดีครับ
เรา ก็จะมีตอนนี้ 11 12 สถานะทางสัญชาติ
โอ้ดีเลย
ครับมีคนที่มีสถานะเราก็จะแสดงตัวตนให้เขาโดยการออกบัตรนักเรียนโดยใช้รหัส
อ่า
G ให้เขาเขาก็จะมีสถานะเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีการดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้ว่าในทุกๆด้านนะครับ
อ่า
แล้วตอนนี้เรามาในธีม Zero Waste ครับ ทุกภาพนี้เป็นกระดาษและเป็นกระดาษลังจากลังที่ส่งของมาที่โรงเรียนเรา
อ๋อ อ่า
แล้วก็ขอบริจาคลังมานะครับ ไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้น ครับผมอันนี้ ใช่ครับข้างหลังเป็นกระดาษลังทั้งหมดลด zero waste แต่ขออนุญาตท่านผู้ว่าถ่ายภาพ
ประหยัด โอเค มาลูกมา
ทำบัตร
ทำบัตร
เด็ก
ทำบัตร
ลูกตัดเหล็กไปตาม
ใครทำบัตร
ๆตามไปแล้วลูก
เด็กๆขาตามไปเลยลูก
ผมทำบัตรเหรอ
เด็กๆไปลูกไปทำบัตร
อ้าวมีบัตรแล้วมาถ่าย
ถ่ายทำท่าถ่ายภาพนิดนึง
มาถ่ายด้วยกันลูกมา
ไปเลยลูกไปเด็กๆไปเด็กๆไปลูกเด็กๆไปเด็กไปเลย
มาตรงนี้ลูก
ขยับไปทางนี้คนหนึ่ง
ทางนู้นคนหนึ่ง
มาตรงนี้คนหนึ่ง
ลูก
ค่ะทางนู้นคนหนึ่งไม่เป็นไรค่ะให้เด็กถ่ายเลยเด็กถ่ายไปเลย ทำบัตรแล้ว
บัตรเหมือนกันเลย
ยิ้มยิ้มสวยๆ
สนุกไหมเรียนหนังสือ
ดาวสนุก
สนุกไหมลูก
ค่ะ
สนุกไหม พูดไทยได้ไหมสนุกไหม เก่งลูก
เย้
ดีนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
คนนี้เรียนภาษาไทยได้นานหรือยังคะน่าจะยังไม่นาน
เก่งลูก
ตอนนี้เขาอยู่ป.3 เรียนแต่อนุบาล
อนุบาลเนาะ ทั้งสี่คนภาษาไทยได้โอเค
โอเค พวกนี้มันคือเราก็ไม่ได้เก็บค่าเรียนเหมือนกันใช่ไหมฟรีหมดเลย
ฟรี
เรียนฟรีเรียนดีทุกอย่างได้โอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกันทุกคนครับ
อาหาร อ่า ดีครับยินดีเลย โอเคขอบคุณนะจ๊ะลูก
มาโรงเรียนสนุกไหมคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีนะสวัสดีนะนี่พี่น้องกันเปล่าไม่ใช่
สนุกค่ะ ชอบมาโรงเรียน ไม่ใช
ไม่ใช่
่
พูดไทยได้หมดเลยเก่งเลย
คนที่3 ปีเดียว3 ปีแล้วนะคะ
น่ารักดีนะ ดีครับ
วันนี้
นะ
เล่นเกม